สวัสดีครับผมครูเบคนะครับเป็นครูสอน pilates นะครับอยู่ของประจำสาขาปิ่นเกล้าหลักครับหลักๆก็สอนตัว Pilates Reformer แล้วก็ Pilates Mat เป็นหลักครับ เริ่มต้นนะครับก็มาจากช่วงโควิดครับตอนนั้นก็เป็นเทรนเนอร์ปกติก่อนแล้วก็ได้ ก็ว่างครับก็เลยไปศึกษาแบบเฮ้ยมีออกกำลังกายอะไรบ้างก็เลยไปไล่หาเลยครับก็เลยมาเจอตัว pilates ก็เลยเกิดความสนใจครับก็เลยอ่ะลองศึกษาดูก็เลยไปเรียนครับแล้วก็มาเพื่อไปเป็นครูของที่สาขา WE Fitness ครับ ที่เลือกตัว pilates ครับเพราะว่าความเดิมก่อนผมเล่นพวกออกกำลังกายประเภทเขาเรียก street workout หรือพวก calisthenics ครับมันเป็นออกกำลังกายลักษณะ bodyweight เหมือนกันก็เหมือน ใช้การฝึกแบบตัวเปล่าผมก็เห็นว่า pilates มีความคล้ายและลักษณะการฝึกฝึกเหมือนกันแล้วก็มีความท่าคล้ายๆกันหลายๆท่าครับก็เลยสนใจเลยศึกษาพวกตัว pilates ครับเพื่อจะมาต่อยอดหลายๆอย่างอะไรเงี้ย จริงๆตัว pilates นะครับก็เป็นการออกกำลังกายที่จริงๆหลักๆเน้น strength ถามว่าต่างมากไหมต่างไม่มากแต่จะมีความต่างของหลักการในการฝึกเช่นการใช้ลมหายใจควบคู่กับ control ส่วนของแกนกลางครับก็ไม่ได้ต่างมากแต่ก็ไม่เหมือนทีเดียวครับ Pilates Mat กับ Pilates Reformer ครับก็ต่างกันด้วยส่วนของอุปกรณ์ครับถ้าเป็น Pilates Mat จะใช้ส่วนของเสื่อเป็นหลักครับส่วนของ Reformer ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมนั่งอยู่ก็คือตัวส่วนของเตียง Reformer ครับความต่างก็คือต่างไม่มากต่างแค่ตัวอุปกรณ์หลักการ principle ของ Pilates หลักการเดียวกันแต่แค่ส่วนของ mat นะครับท่าหลักๆก็จะเป็นเน้นส่วนของแกนกลางเยอะหน่อยเพราะว่าเล่นกับร่างกายเราเยอะแต่ถ้าเป็นตัวของ Reformer ครับก็จะมีทั้งการใช้ขาใช้แขนควบคู่เยอะเพราะว่าอุปกรณ์มันสามารถเล่นได้หลากหลายท่าครับ หลักๆ Pilates ใช่ไหมครับก็เป็นการฝึกออกกำลังกายประเภทหนึ่งครับก็เหมือนกับการสร้างกล้ามทั่วไปแต่สิ่งที่ผมคิดว่าแตกต่างเยอะก็คือการ control นะครับ pilates จะมีการฝึกการ control การใช้ร่างกายที่ค่อนข้างละเอียดนิดหนึ่งดังนั้นถ้าเกิดเราสามารถฝึกการ control ร่างกายได้เราสามารถต่อยอดในการใช้ในการเล่นกีฬาหรือสร้างความแข็งแรงของการเล่น weight ท่าอื่นๆได้และช่วยชีวิตประจำวันของเราดีขึ้นเพราะหลักๆท่า pilates นะครับแกนกลางสำคัญมากลมหายใจอีกครับตามมันจะมีค่อนข้าง หลากหลายนิดนึงครับ ผู้ชายเล่นได้ไหมจริงๆเล่นได้ครับเพราะว่าจริงๆ pilates เนี่ยคนคิดคือผู้ชายแล้วใช้ฝึกทหารด้วยซ้ำดังนั้นคนแต่ว่าหลังๆเนี่ยคนที่เอามาสอนส่วนมากเป็นผู้หญิงเยอะคนเลยเข้าใจว่า pilates นะครับเป็นการออกกำลังกายที่ผู้หญิงเล่นความจริงไม่ใช่ผู้ชายสามารถเล่นได้ครับจริงๆเหมาะมากสำหรับการที่ใช้ฝึกพวก สำหรับนักกีฬาเพื่อต้องการเพิ่ม performance ร่างกายให้แข็งแรงขึ้นทั้งการเล่น กิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวใช้หมดเลยชีวิตประจำวันเราใช้ pilates สามารถช่วยเราดีขึ้นได้ทั้งการนั่งการนอนทุกอย่างตอบโจทย์หมดดังนั้นไม่เกี่ยวว่าอยู่ที่แค่ผู้หญิงเล่นผู้ชายก็เล่นได้ครับแล้วค่อนข้างเล่นแล้วดีมากด้วยครับ หลักๆใช่ไหมครับก็ลองเปิดใจก่อนครับ pilates จะเป็นการออกกำลังกายที่เน้นสมาธิเป็นหลักดังนั้นมันจะมีความช้าและมีการ control เยอะมันจะไม่ได้มีความหวือหวาหรือจังหวะรวดเร็วเหมือนกับการเล่นคลาสอื่นๆนะครับดังนั้น มันก็ต้องลองเปิดใจเล่นดูนะครับสร้างกล้ามเนื้อได้แข็งแรงได้ชีวิตประจำวันดีขึ้นแน่นอนครับ ก็สามารถสมัครได้ทุกสาขาเลยครับถ้ามีทั้งหมด6สาขาครับทุกที่ส่วนมากผมก็ไปสอนทุกๆที่เลยครับมีทั้ง mat reformer จริงๆก็มีคลาสอื่นที่เกี่ยวกับ pilates เช่นพวกมอเตอร์หรือ orbit ด้วยครับก็ถ้าสนใจก็สามารถลองเข้าไปดูในตารางคลาสหรือในเว็บไซต์ Facebook ตารางคลาสที่ปกติลงบ่อยๆได้ครับถ้าสนใจก็เรียนเชิญนะหรือชวนกันมาเล่นได้ครับแข็งแรงแน่นอนนะ